มือชิงหลิวของพญาบันลือมื้อนี้ครับ มาหลายท่านเลย สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับน้าๆช่องตกปลาหาอยู่หากินทุกรูปแบบสไตล์อีสานครับผม ครับน้าๆสิพาน้าๆออกมาตกปลานะครับผมณคลองพญาบันลือครับผม จุดนี้ก็ใกล้ๆจุดที่ตกคลิปที่แล้วครับผมห่างกันประมาณสัก100 เมตรนี่แหละครับน้าๆกาสนาแต่มากก็ ปักหมุดไว้คลิปที่แล้วครับมาเลยครับจุดนี้ครับผมห่างกันแค่100-200 เมตรครับผม น้าๆจะมากอะมาเลยครับผม ไหนเลยจุดนี้ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นเหยื่อน้ำหมักผลไม้รวมเช่นเดิมครับผม ครับมื้อนี้สิมาลุ้นเบิ่งครับว่า สิมีปลายี่สกปลาตะเพียนใส่สวยเขาบ่ครับนานา โอเคครับผมครับนานาเหยื่อที่ใส่มื้อนี้ครับผม หมักผลไม้รวมครับ ครับนานาส่วนผสมก็ มีแยมโลมีขนมปังมีลำ ก็ น้ำหมักผลไม้รวมครับผมแล้วก็มีกากมะพร้าว แล้วก็หมักไว้ครับผม แล้วก็มาผสมกับมะพริกอีกรอบครับผมก่อนตก ก็มาผสมอีกรอบครับเราก็มาเช็คว่าความหอมความเค็ม กันหอมหน่อยเราก็เติมมะพริกหลายๆครับ กันหอมพอดีก็ใส่มะพริกน้อยหนึ่งครับนานา โอเคครับผม ครับเต็มแรกครับนานา ผ่านไปเกือบชั่วโมงครับผมกำลังได้ครับเนี่ย วันนี้อากาศบ่ค่อยเต็มใจปานใดครับครับมืดครึ้มครับนานาแดดบ่ออกเลยครับมื้อนี้ ฟ้าก็ เงียบครับ เกือบชั่วโมงหนึงครับนานาผมเปลี่ยนไปสองใหม่ละกำลังได้นี่ครับผม โอ้ยอยู่อะ ครับนานา ปลาทูครับผม <laughs> โอ้ถ่าจะโดนครับกำลังเขา2 ชั่วโมงครับนานาเนี่ย3 แต้ม <laughs> กินห่างครับมื้อนี้ แดดบ่ออกครับผม
เปิดมาผมเอง ขอสักดอกนะ
ลองดูครับ
เอาเลยนะ
เอาเลยลองดู
ข้างขวาข้างซ้ายวะขวาเอ้ย ร้อยเฮ้ยปลาใหญ่พี่ มันดึงรอดนะ
เออ ลอก ขับลอกนะหมุนลอกเลย ครับ
จะบอกว่าเป็น
ครับน้าเพิ่นมาตกให้ครับ
นั่นนะ
เพิ่นมาวัดให้ครับผม
ไม่อยู่อ่ะพี่ อยู่อยู่อยู่
ใช่เหรอ เออ
อยู่
โอ้ ดึงหน่อยนะ มันเล่นแล้วนะ โอ้กระมังตัวสวยครับ นี่ครับน้าเพิ่นวัดให้ครับผม ตัวสวยเลยครับผม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อู้ใส่งามอยู่เลยครับเนี่ย
อ่า
นี่
สุดยอด
สมกับดึงแรงอยู่ อันนี้กิน มันไม่ได้กินใส่ไก่ อันนี้กินเม็ดโฟมครับ ขอบคุณครับนะครับ นานี่ก็เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่งครับผม กำลังได้ 4 แต้มครับ ลงเบ็ดได้ประมาณ3 ชั่วโมงกว่าแล้วครับนาเกือบจะ4 ชั่วโมงละ ปลาเงียบแห้ง มื้อนี้ อากาศก็บ่ค่อยเป็นใจปานใดครับนี่แหละครับบ่มีแดดเลยครับมื้อนี้ มืดครึ้มมืดมือครับ โอเคครับนา รอต่อไปครับผมสิมีแต้มอีกว่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อกันครับผม เปลี่ยนเหยื่อหารอบแล้วครับเนี่ย ครับนั่นน่ะ กำลังครับผมแต้มที่5ครับ จะกินต้นไหน <coughs> เงียบเงียบ มั่งครับนั่นน่ะ แต่เด็ดเดียวครับผม กินหางเนี่ย ครับนั่นน่ะปลากระมังครับผม ใส่งามอยู่ครับ อิหยังอะ หลุดง่ายแท้ ปลาสร้อยครับอันฮะ ครับ สร้อยตัวงามเลยครับ มาเรื่อยๆ ครับผม ปลากินเริ่มกินแล้วครับ ค่ำมาก็เริ่มเข้าแล้วปลา
หลุดไปตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่ง
ครับ น้าๆ เพิ่นมาเล่นนำครับผม
สวัสดีครับ
ช่องหยังก่อครับผม
ครับผม
ช่องหยังก่อ
คันทรีแมนคนชนบทครับผม
อ๋อ ผมก็จำบ่ได้ครับผม ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ เป็นภาษาอังกฤษครับ คันทรีแมนคนชนบท
อ๋อ
คนชนบทครับผม
เพิ่นแวะมาเยี่ยมเยียนครับน้าๆ เพิ่นเอา
นะ เจอน้าสายลมทักตอนทางเข้ามาแล้ว คลองพญาบันลือเนาะก็เลยผมเก็บเบ็ดตั้งแต่บ่ายแล้ว
ครับผม
ก็เลยวิ่งยาวเข้ามา ไปเวียนมาเล่นกับน้าครับผม
ครับผม
โอเคครับผม
เพิ่นเอากาแฟมาฝากครับ ขอบคุณหลายๆ ครับน้า โอ้ นี่ครับ มาเบิ่งปลาน้าเพิ่นใส่สองกินไป โอ้
กินไว้ ตะเพียน
โอ้ ตะเพียนมีตัวใหญ่
ตะเพียนใหญ่ครับนี่ ได้อยู่ ได้อยู่
นี่ตัวนี้ใหญ่เลยครับ โอ้ ปาดไปอยู่หุ่นตัวนี้
ครับ ก็ลอง
โอ้ ใส่สวยเลยครับ
ไซส์กะมัง
ของน้าเพิ่น
กะมังก็ได้อยู่ครับนี่
นี่ครับ มาเบิ่งของใหญ่เพิ่นได้ครับน้าๆ นี่ นี่ครับผม
สายลมแวะทักแต่เช้านะครับ เลยอ่ะ แวะเข้ามาขับรถ
ครับ ของน้าเพิ่นได้ โอ้ อย่างใหญ่เลยครับน้าๆ โอ้ย 2 โลได้ครับเนี่ย ยี่สก
ขึ้นไม่ได้
ยี่สกใหญ่
หลุดเข้าดึงเข้า
โอ้ ตัวนี้งามเลยครับ น้าหนูเพิ่นก็ได้ประมาณนี้แล้ว มื้อเช้าคิดว่าใส่ใกล้เคียงกันเนี่ยนะ เออ มื้อนี้หมานครับเนาะน้าเนาะ โอ้ ปลามันลงไปข้างล่างแล้วครับ โอ้ตะเพียนก็ใส่งาม
มันก็เงียบๆคิดว่ามันสิบ่เข้าได้นะ ว่าจะไม่เข้า
โอ้ เข้าช่วงไหนนี่
เงียบ มาเข้าช่วง
ก่อนสิมานี่
ตอนเที่ยงครับ
โอ้
ตอนเที่ยง
ฝนกะสิมาแล้วครับน้าๆ นี่ มืดตึ๊บมาแล้วเนี่ย เก็บเบ็ดทันบ่เนาะเนี่ย
เออ
ฟ้าร้องมาเลย มันที่แห้งน้ำเนี่ย
อืม
มันจะโตหน่อยๆ
แต่ว่าน้ำไหลดีอยู่ครับ น้ำไหลดี เบ็ดง้างเลยโอ้ยเสียดาย
โอ้ยงานเขาแล้วปะเนี่ย หอนคำมาน้อเนี่ย ผมย่านอยู่เนี่ย ย่านได้เก็บเบ็ดก่อนอยู่เนี่ย ไปทางพุ่นเด้ออย่ามาทางเตี๋ย บ่ได้เสียวเสียว ก็สิฮอดบ้านมันไม่ได้ไกลเด้อเนี่ยขับรถไกลเติบโอ้หน้ามื้อนี้ผ่านอยู่แล้วเนาะมื้อนี้ได้ลาบอยู่
ผ่านผ่านอยู่ครับผ่านอยู่ เดี๋ยวไป
ปลาตะเพียนก็ลาบปลายี่สกก็ลาบ
มาผมกับช่วงนี้งานมันหลายโอ้ดึงแล้วนะแม่นบ่น่ะดึง
ครับนั่นน่ะงานเขาแล้วครับผม นี่นะครับเจ้าที่เห็นนี่นะครับ ฝนตกฟ้าฮ้องครับ โอ้ยผมมาจิเก็บเบ็ดฝนมาก่อนครับนั่นน่ะ โอเคครับนั่นน่ะเดี๋ยวผมปิดโทรศัพท์ก่อนครับฟ้าฮ้องครับ เสียว ครับนั่นน่ะเดี๋ยวผมก็จะเก็บเบ็ดแล้วครับผม ตอนนี้ฝนมาเริ่มมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ฝนมันเริ่มเบาแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยมันก็แรงกันครับนั่นน่ะฟ้าฮ้อง ฟ้าเหลื่อมครับผมเสียวครับ ขออนุญาตปิดเครื่องครับเดี๋ยวไปสรุปยอดกันอยู่บ้านครับ ผลงานมื้อนี้ก็ได้แต่พอได้ทอดอยู่แล้วครับนั่นน่ะบ่แห้วครับผม โอเคครับนั่นน่ะก็ขอจบคลิปส่ำนี้แล้วครับผมถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับนาๆที่เขามาติดตามรับชมช่องสายลมบ้านทุ่งสวัสดีครับ บ๊ายบายครับน้าเก็บของกันครับ ฝนตกแห้งแล้วครับ ครับนาๆผลงานมื้อนี้ก็ นี่นะครับ ถือว่าบ่แห้วครับนาๆพอได้ทอดอยู่ดอกครับผม ครับ8-9แต้มครับนาๆถือว่าโอเคอยู่ครับ ฝนก็ตกครับนาๆเนี่ย <laughs> ฝนบ่ตกก็สิมีแต้มเพิ่ม หลายกว่านี้อยู่ดอกครับนาๆปลากำลังเข้าฝนบัดมาครับผม เสียดายแฮงครับ ปลากำลังสิเข้าฝนตกเสือไปเนี่ย ผมละเซ็งเลย โอเคครับน้า ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม หมานๆครับ